สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนนะจ้ะมื้อนี้ก็อยู่กับซ่องเจซีพี่น้องแต่ว่าสลอยเป็นอันมือกล้องเนาะสลอยเป็นคนอันจับกล้องสลอยสิมาอันให้เบิ่งภาพบรรยากาศในงานพี่น้องจ้ะพี่น้องจ้าเห็นบ่ทางหลังพากันกินหยังกันอยู่เดี๋ยวสลอยสิให้เบิ่งพี่น้องจ้าพากันกินข้าวปุ้นว่าซั่นแซ่บบ่
สบายพี่น้อง
แม่น้องเมยกับทีมงานข้าวปุ้นฝีมือบ่าวมีพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้อง
เจสติง
มาได้กินกระปุ่นแล้ว
แซ่บบ่น้ำยาป่าพี่น้องจ้าฝีมือบ่าวมี
แซ่บแซ่บพี่น้องน้ำยา
ป้าโถเข้มข้นพี่น้องจ้า
ฝีมือเบา อร่อยค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันเจซีครัวป่าพี่น้องเอ้ยสลอยสิเป็นมือกล้องให้มื้อนี้ถ้าภาพบ่นิ่งหรือว่าเว้าอันบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ก็สินึ่งข่าไว้อันใส่ผ้าขาวมื้ออื่นภาพบรรยากาศในงานพี่น้องจ้าพูดได้ยินแต่เสียงวูบวากวูบวากอยู่ฮัลโหลไอ้ณัฐพลเฮ็ดอิหยังอยู่
สวัสดีครับ ผมณัฐพลคนเกือบโป้
<laughs>
วันนี้โสมาโซครัวปลา
โซฝีมือพี่น้องจะครัวป่า
หลับซอย
เศษลาบซอยแล้วก็สิอัน
นี่มานั่ง
สิทอดแน่
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดี
โอ้ยคอยได้หลายตัวแล้วนะเฮ็ดเอาได้ว่า
ครัวป่าปากกระสร้างพี่น้องเจ็ดสิบโลแต่ก็เฮ็ดข้าวปุ้นแน่
เอาขวดสดๆเลยแค่เอาไปเด้อเกิดป่าเขาตกตาราง
เออตัว จักแล้วล่ะ
เอาอัน
ใช้แหละนะเจ้าภาพน่ะไปใช้แล้วสัก
แค่เสื้อขึ้นไหนเขานะ
สิเฮ็ด
เอออันนี้มีหน้าที่ทำนะคะ
ทอด
ไม่ได้จัดแต่งอะค่ะ
บ่ข้อยสิเป็นคนตัดสินใจนางบ่อยู่
นางไปไหนอีกแล้วแหละ
มานี่เบิ้งคอยสิต้มมานี่นะชุบเจ้ากิน
พ่อ
ป่าเจ็ดสิบโลเฮ็ดลาบซอยแล้วก็สิทอดแหน่กระดูกหัวมันเฮาสิทอดเอา
มีอิหยังมีป่าแล้วก็มีอิหยัง
มีป่ามีข้าวปุ้น
มีเนื้อนะ
ซี้นก็ซื้อสองโลนึงดอกอันซี้นงัวใส่ผ้าขาวแม่นมันก็บ่ได้มีหยังหลวงหลายดอกพี่น้อง
เรียบง่าย
แม่นแล้วก็อาหารหาเองแบบบ้านๆอิหยังนะลวกผัก
คืออะไรมีกี่เหรอคะ
ลวกผักเห็ดปวกแมงขนุนพี่น้องจ๊ะเฮาใส่ผ้าขาวเฮาใส่ผ้าขาวแบบสังฆทานง่ายๆพี่น้องยามมื้อเช้าใส่บาตร
โอ้ย
คอยว่ามีแต่นี่มันบ่ได้
มีปลามีข้าวปุ้นแล้วก็ตำหุ่ง
ผู้วันโตกับ
เอามีดทอดแม่
บ้านเฮาเนาะทอดปลา
มันยังบอกเลยล่าแน่ในสายหลายนี่ก็ซ้ำๆนะ
ได้จักโตแล้ว
เอาบีมันแตก
โอ้
เออ
ลมดอก
<laughs>
ได้ครึ่งเดียวค่ะ
ได้ครึ่งเดียว
มาพี่น้องเอานางมันออก
มันไม่ใช่นะ
อันนี้เป็นเขียงของดิฉันนะคะ
โอ้พี่น้องมาเบิ่งอันเจซีสิครัวป่านะวิธีการเอาเอาซีนออกแบบใด
เอาออกหมดแล้วค่ะเหลือแต่เสียเอานางออกค่ะ
ต้องถอยแล้ว
หนังเก่าออกบ่
ออกค่ะ
โอ้
น้าใส่กระซะมันนี้น้าน้าหันกันไป
เอาหนังออกหนังมันซอยต่างหากเสร็จละซอยเจ๊เจี๊ยบยังบ่มา
โอ้ยบ่เป็นสะบั้นค่ะน้าตายค่าของน้ำหรือเปล่าคะ
แม่แม่เอามีดมาเนี่ยไอ้ไอ้
<laughs>
ไอ้ไอ้
อย่าพาออกมาใกล้มือนั่นฉันย่านมันเอามือเธอ
พูดเอามีดมาดูมันบอก
อุ้ยห่างกัดเข้าหลอกนางแบบนี้
แม่สีโทรคุยแล้วไปนะ
เพิ่นสิเอาหนังมันออกหนังปลาบ่แม่นหนังมันพี่น้องจ้ะปลากระซัง
ฉันลอกกันซ้ำอยู่ค่ะตอนนี้
ทำไมเขาเห็ดเสียแหง
อืม
มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนาค่ะหนูวัน
มันบ่แม่ไม่ทางก็เป็นตัวนี้แม่คือเป็นตัวเดียวแหละโอ้ยทุกอย่างมันต้องมีประสบการณ์ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ป้าเจ้าคือเห็ดงามเทวะ
หนาวลมพี่น้องเอ้ย
เจ้าคือเห็ดคือนางหนาเจ้าแท้งามงาม
อันนี้คือด่าใช่ไหมคะ
บอย่อง
ย่องมาสั่น
สงสัยสิได้เสี่ยวใหม่เดี๋ยวไปจักนี้
ใคร
<laughs>
เกี่ยวกับไผเนี่ย
เว้าหยอก
อาย
เอออ้ายอันนี้แบบ
ออย
ได้อ้ายเนาะไอ้หักไอ้เพลงไอ้ณัฐพลคนโก
อ้าย อ้ายอ้ายจ้า
น้องบอกอ้ายเลย
อ้าย มาปล่อยน้ำใจนะให้แน่
อ้าวมามาสั่งว่าเด้อ
ปล่อยน้ำเสนา
เอาอ้ายเนาะ
ป่าก็สิประมาณโตละครึ่งโลหรือว่าโตละโลพี่น้องปนกันตัวน้อยตัวใหญ่
โลละเก้าสิบบาทนะครับ
โตละ
เก้าสิบบาท
เอาจะบอกว่า
อ๋อฉันจะบอกส่งๆฉันมาเอากินกับไรอีกสิบบาท
เนี่ย
เอาสั่งนะพี่ไปฉันฉันน่ะเป็นผัว
กินกำไรแล้วมากินป่าอีกจะว่าจังไดคะ
จะหางาน
พอสิมัดจะไว้ให้ล้างถ้วยมื้ออื่นเด้อเจ้
กำไรนะคะกำไรในกินเอาฉันจอยฉันกระเบิงฉันไม่ตี
ย้อนกินกำไรหลายเลย
เจ้าต้องมาปั่นเอาน้ำข่อยข้าอยากตุ้ยนะมาอยู่น้ำข่อยเลยเฮ็ดนาน้ำข่อยปีนี้นะ
โอ้ปีกายฉันก็มาเช็ดฉันมาเห็ดผูปีท่าวิธีก็เนาะ
<laughs> ปีนี้ก็มาเฮ็ดอีกยังจ้อเอาจังอันนั้น
บ่ปีนี้เช้า
ปีนี้มาเฮ็ดเออ
เช้าเฮ็ด เราเอาหนังออกนะคะเราไม่งั้นมันจะได้ซอยง่ายๆ
หนังป่า เพิ่นบอกว่าเอานะเอาหนังออกมาจังซอยง่ายพี่น้องจ้า
อันนี้เป็นลาบซอยสดนะคะบ้านเจ้าเอิ้นลาบลาบนี้ก่อน
ลาบซอย
แค่เฮ็ดกล้วยเอา
ลาบซอยคือกันบอก
ลาบแบบซอยอันอิหยัง
บ่เป็นลาบเตี้ยนะคะ
อย่าคือลาบอย่าคือก้อยนี่แหละพี่น้องแต่ว่าใส่เขาเจ้าใส่น้ำลาบซอย
ใส่น้ำ ลาบก้อยสด
เขาเจ้า ก้อยเนาะก้อยแบบมีน้ำบ้านซะลอยน่ะ
ก้อย
เอาเอาเคียงเอา
ถ้าลาบน่ะเป็นสิเป็นผักมุนๆน่ะนะพี่น้อง
สังเกตเทียงน้องวันนะคะยาวเหยียดเลยค่ะ
อืม
เคียงบน
เจสีขึ้นมานั่งอยู่กระเตียงเลยค่ะกระแค่เลย โอ้ย
ภาพบรรยากาศในงานพี่น้องจ้ะ
นางเข่ายังบ่มานะคะพี่น้องค่ะ
แม่น
นางนะว่าน้องบ่ทันได้อาบน้ำแต่ว่าขณะนี้คือสิสะบั้นตายแค่ห้องน้ำเลยแหละ
<laughs> มันหนาวลมหลายพี่น้องเอ้ยลมหนาวพี่ฤดู คุมื้อนี้มันอากาศแปรเปลี่ยนมันบ่คือแต่คราวแต่กี้แล้วพี่น้อง
อ่าหนาวเดือนหกค่ะ
แม่น
เกิดมาบ่เคยพอ
หนาว
แล้วก็ก็สิเคยได้กินอันแกงเห็ดปวกเดือนสี่เดือนห้า
เอากระทะหน่อยมาให้หนูอีกเนี่ย
แถมยังมะนาว
กระโตกก็ได้ยิง
หนาวเนาะ หนาวลมโซยมาพาใจห่วงหนัก
ถ้าอยาก
คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยลั่นจวน
เพลงใครคะอันนี้เพลงอำมาลานะคะ
เบิดจบ
จบ
ข่อยได้แต่ท่อนเดียวนี่เจ๊เอ้ยเพลงหยังก็ได้
เขาบอกว่าคันห้องเพลงจบแล้วบ่แม่นร้านออกมาละ
แม่น <laughs> บ่ได้เฮ็ดเอาตั้งเป็น
เหมือนบาท่าแล้วล่ะค่ะ
จ้าบอกไป กูเห็นอะไรมันถอดไปในเม็ดที
ยังแม่อีแหละตะกี้เออหน้าอยู่
นี่พี่น้องจ้าเบิ่งใกล้ๆนางเอานางออกนางป่าออกมันจั่งซอยง่ายนาง
บอ ปกติ
ฉันทำเป็นนะฉันต้องรอดนะ
ปกติ ปกติฉันเสียเอาแต่ปี
แม่น
แต่ฉันไม่ยอมแพ้
มันกระสียาก
ท่าเซียนเนาะแป๊บเดียว พูนป่า
นี่สำเร็จแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
หนาวลมโอ้ย
ฉันขี่รถมานะแหงร้อยเออ
เยือกเย็นอะลิเจ้
ฉันบอกให้เจ้าไป
เออจับ บ่บ่บ่จับปะนะ พอเงื้อเงื้อซ้ำนึง นานมันขาดเห็นบอกเขาเงื้อแหง เจอยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วเนี่ย ยื่นมือเข้ามาทำให้มันพัง น้องหวันก็ได้
เอาบีเตะอีกแล้วคนนะ
บีแตก แม่ตาเรืองเราจะเข้าว่าบีแตก
ผู้ครัวสลับเป็นมือกลองให้เจสซี
ว่าจะเปลี่ยนเลยถูกไหม
หลังจากมาขอว่าเจ้าเราบ่อยากถนัดปานใดบ่หรือจั่งใดเจ๊
ฮะ เจ้าว่าได้
ข่อยว่า
เออเออเดี๋ยว
ข่อยว่าแต่ว่า
เปลี่ยนยิงลอยมาน่ะนะคะ นางเป็นแม่ครัวอันดับหนึ่งนะคะของครัวผีปอบครัวอัมบลา
<laughs> อาชีพของนาง <laughs> ไม่ใช่ครอบครัวผีปอบเด้อ
ไม่ใช่ครอบครัว
ครอบครัวตัวกลม
ครัวผีปอบไหนบอก นั่งยืด
ครัวผีปอบ
ครัวนางอัมบลาเลยค่ะนางอัมบลาจนไม่ได้เข้าครัวค่ะทุกมื้อนี้นางร้อยยืดแล้ว
<laughs> ก็สิบ่ให้ข่าวนะเจ้
เข้ม
เข้มจนคืน <laughs> ลีได้เจ้บ่เทื่อนก็มีสลอยกินอันกินจางคนเดียว
แต่ข้าวนางไป แต่ข้าวนางไปท่ามานี่นางบ่ค่อยได้เค็มเลยได้
คนเดียวกะว่าจังไหนหนูก็จิตใจ
ว้ายมันมาสร้างเหตุตัวเจ้
เธอจะทำเหรอ เพราะว่ามีดเอามือฉันแล้วอ่ะ
แม่นนะมาขอย
แล้วเพิ่นเพิ่นกันเพิ่นอยากย่าแล้วเพิ่นหาไล่ตลอด
เอาเธอพัชญาแบบดื้อๆมันก็บ่ได้นะมันก็ต้องมีข้ออ้างแล้วว่า
มาก่อนสิเปลี่ยน บ่คนเฮามันก็ต้องมีอัน มันบ่คือกันพี่น้องถนัดแบบหนึ่งคนหนึ่งแบบถนัดแบบหนึ่งเนาะ เออเออสิเจ็บบ่เนาะ สลอยสิไปเปลี่ยน
อ่ะมาดูฝีมือการทำครัวปลาคาปรัวของสาวหลอยนะคะ ผู้ใดเนาะจะเป็นผู้โชคดี ได้นั่งไปเคียง บอนนะคะ
ส้มดีหรือว่าส้มร้าย
ไผได้สิมาลาตาเอาข่อยนะเจ๊
อ้ายก็มาเห็นน้องสมจบกระดาษเดสมงามกระดาษเดสองคิ้วลำบลาสองตาลำบ่เปิดถ้าอ้ายเกิดอยู่บ้านน้องตาอ้ายหากสิเห็น
โย่
อ้ายรัฐพลมามื้อนี้ก็มีอยู่คนเดียว
โอ้ยมีดก็บ่เข้าเจ๊เอ้ย
อ้าว
มันแบบมันเผ็ดมันมีตลอดเลยว่ะ
เฮ็ดจังไดนี่
บัดอ้ายเฮ็ดคือจังว่าเอาจนเอามือ
เป็นยังแพงบ่
อือหือ
อยากได้บ่ละเปล่า
อือหือ
อะไร
มีดบ่เข้า
นึกว่าเอาแบบงัดทางงัดนะคะ ตอนนี้ก็ร่วมๆด้วยช่วยกันอยู่ค่ะ
แม่น
ครัวปลาเจสีพักยกค่ะ ได้แผลค่ะ
ก็สิมีคน
บาดแผลคราวนี้รู้ดีว่าหนัก
เจเซีย
ร้อยเอามาดูน่าใส่ใส่ถุงใส่
วันนี้พี่น้องแผลมันก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะคะ ป่าค่ะป่าปัก
แม่นป่า
เมนูที่เราจะเสนอวันนี้ก็คือปลาทอดแล้วก็
เอานางมันออกเลย
ปลาลาบลาบปลานั่นเองพี่น้องลาบซอยสดนะคะ
บ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
บ่แม่นลาบเตี้ยนะคะบ่แม่นลาบเตี้ยสารวันเตี้ยลงนะคะบ่แม่นปลาเพรีย อันนี้เป็น
มีงานมีการก็
ปลานิลปลากระสัง
ไปหากันมาซอยกันพี่น้องซอยกัน
แม่นบ่ <laughs> ซื้อบ่บ่ได้ไปหาฉันได้อันนี้ฉันมาให้หา <laughs> เงืดงอเนาะไอ้สิเหลอเจ้าคือยืนยิ้มเปื่อยๆอยู่แท้ฮะ
น่าเป็นพัวเจเล่หลายคนอาจสิบ่เคยเห็นพี่น้องพัวเจสติงเด้เจเล่นะ
สิบ่เห็นจึงได้ฮู้จักดีกันดอก
แม่นคน
เออ ฉันแฮงก็เคยไปสัมภาษณ์ตอนเพิ่นอันเอาผัวยังน้อยนั่น
ว้าย แม่นบ่
อืมตอนเพิ่นมีสัมพันธ์กันใหม่ๆนั่น ฉันไปสัมภาษณ์มาแล้วเออ เอฟ ซี ยังบอกว่าให้ไปหาสัมภาษณ์เจสติงใหม่นะเด้อ นางยังคาขี้ขมากอยู่ค่ะ
งัดกระปุ้นเดี๋ยวนี้
ถามมาเลย พอยังสิเลอะ ให้ถามแล้วก็ตอบเขาเด้อเด้อ เจ้าจะอมขี้แขวอยู่แนวนั้นได้ อันตอนเจ้าจีบนางนั่นนางบ่ได้เคี่ยวหมากบ่ แม่นบ่
ท่านเที่ยวตะเลอบ่ได้เจ็บคักๆเนาะ
นึกว่าเป็นแบบมนต์รักปากแดง
เอาว่าจะว่าคือ
นึกว่าเห็นเหล้าปากแดงแล้วมีแต่ว่าละทาลิปสติก
เกี่ยวคือเก่าแหละเพิ่นเล่าให้ฟังอยู่มันย่ำอยากจูบปากกันแต่ไทยคำหมากคนเฒ่าเพิ่นว่า
โห
ระบาว
อุกอ่างทางใจ ผู้ฮู้นะแม่นพ่อน้องคำ
แสดงว่าเคย
โอ้ยกับพานมาเบิดแล้วเนาะ
ได้ป้าดเพิ่นเคยอดีตฮักมักสาวเฒ่ามันจะขนาดนั้นน่ะเขี้ยวหมากปากแดงๆอ่ะเด้
เขี้ยวหมากปากแดงแดง
เออ แสดงว่าเพิ่นเคยจีบสาวเฒ่ามาก่อน
โอ้ยเคียงก็เอาตั้งเฮ็ด
ก่อนเพิ่นสิมาพ้อแม่น้องเหมย ปลาก็มีแต่ตัวอ้วนๆนะคะ
ตัวใหญ่พี่น้อง
ลูกไปทางไหนแล้วคะลูกวัน
โอ้ยแม่หนูเซไลท์ตัวแล้วนะแม่
กี่ตัวแล้วคะ
เฮ็ดว่าหนาคือแย่ก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้อค่ะเด้อ
ใส่นางหนาคือแย่นางงวกมาดู บ่เห็นเห็นแต่แพมเพิร์ดในหนานั่น
โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าหน้ากากอนามัย
เฮ้ย เห็นแต่ผ้าบ่แม่นเห็นแต่ผ้าอนามัยในหนา <laughs> พี่น้องอาจสิงงว่าผ้าอนามัยอีหยังคะหน้ากากอนามัยนี่แหละค่ะ
หรือว่าแม่
เราต้องรักความสะอาดไว้ก่อน
บ่แม่นว่าผ้าอนามัยนะอันนั้นนะคะ <laughs> แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าเราจะแปลเป็นคำเดียวกันป่ะวะ
นี่
เอาทำไปค่ะสาวลอยก็กำลัง
ตา
ใจจดใจจ่อนะคะทำอย่างตั้งอกตั้งใจนะคะ
กำลังอัน ตาจ้อง
เธอคือไม่เอาหนังคะเพราะว่าฉันเพิ่นบอกว่าเพิ่นพอแล้วยังเอาอีกอยู่บอก
นี่
ตกลงแล้วเอาต่ออีกบอก
ลองโลดเนาะลุงหลักเนาะ
ที่แรกนึกว่าเพิ่นพออือหอมแก้วขี่ได้บัดนี้อืมเตะดังห้วยเลย
นี่ว่า
มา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 
เป็นตาแซ่บดีเนาะ
สอยสอยสอย
หอมว่า
เจ้าก็เจ้าขี่พี่น้องเอ้ยขี่ป่าดอกว่า
อาดแซ่บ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 พี่น้อง
ว่าซั่นว่าสีได้ของแซ่บ เมื่อแซ่บอยู่ในขี่นี่คันเฮ็ดแก้วนั่น
อย่าใส่ร้ายแล้วบ่าวบีนะ
มีแต่ไปใช้เบิร์ดบีมันน่ะ
ขางัวขาควายก็เบิดแซ่บอยู่ในขี่เพราะว่า
ลุงจะก็แบ่งเอาให้เขาเนี้ยอย่าใส่ร้ายนะแล้วบ่าวจอดจอดจอด
คนลาวเฮานี่กินฮอต
จอดนี่แหละ
อันใส่ถ้วยอันแบ่งไว้ข่อยก่อนมันสิคมแห้ง
เอา เธอก็คือสิญาติมันคม บัดพักกระดาวนะคมไปได้ก็คือว่าบ่ได้คม
ยังไงวะคนละแนวได้ไหมอุ้ยอันนี้มันที่ใส่นี่
เอาเป็นว่าคลิปนี้เจสิกสิทายภาพบรรยากาศครัวป่าอยู่นี่แหละค่ะมาเป็นยืนเป็นกำลังใจให้สาวลอยและก็สาววันและก็ทีมงานบสุขุสุคนพี่น้องค่ะเจสีเฮ็ดไปแล้วค่ะแล้วก็เลยเปลี่ยนมือให้สาวลอยเพราะว่าได้แผลค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเอานะคะ พี่น้อง
เจอำลา
เพิ่นอยากย่าแล้วเพิ่นเอามือปาดมือจวดเจ้าของแล้วก็เลยย่า
ฉันสิยาฉันก็บ่ได้ว่าว่ายาบัดเดียวโลดฉันก็ต้องมีคำเว้าคำจาขออ้างนิดหน่อยเนาะ
น่านเห็นว่าข่อยว่าแล้ว
เพื่อบ่เป็นการเสียมารยาทเนาะเฮาก็อันน่ะก็
น่าน
<laughs> ก็สาวร้อยเพิ่นก็มาเปลี่ยนพอดีหั่นนะ
ทันดี
อ่าเจ้าภาพก็ยังงานเดินทางไปผูเมือง
เรียกสายไฟ
ไซภูทองบ้านเจพอลล่าพี่น้องขาคือว่าเพิ่นสิไปเสื้อเซิน อ่าเจ้าเมืองบ่ฮื้อใดนี่แหละ
แม่นจะบอก
เจ้าเมืองไซภูทองมารับประทานอาหารเช้านำบ่มื้ออื่นฮื้อใดนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวจังถ่าเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้เจสซี่เก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่สวรรค์สลอยและกะครอบครัวหัวป่าทั้งหลายนะคะติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำบายด
จ้า เจ้าเมือง ติดตามตอนต่อไปเหรอ สำบายีดีค่ะสำบายดีเด้อ
เจสีมาบริสนค่ะ เจสีมาเจสีกินก้อนหมูเลยค่ะ